ต้องลุ้นกันแล้ว
เรามีข่าวดี เรามีข่าวดีมาก่อนเลย
โอลิมปิกนะคะ
อืม
ใช่ครับน้องแนนโสภิตาธนสารนักยกน้ำหนักหญิงทีมชาติไทยที่ไปแข่งโอลิมปิก
เหรียญแรกค่ะ ค่ะ
รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับประเทศไทยได้แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นข่าวดีที่สำคัญที่ดีไปกว่านั้นก็คือตอนนี้ เราจะไปพูดคุยกับคุณรัชนิพงศ์ซึ่งพูดคุยกับน้องแนนอยู่ที่บราซิลนะครับ คุณรัชนิพงศ์เชิญครับ
ครับ ได้ยินไหมครับ
เชิญเลยครับ น้องแนนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแนน โสภิตาธนสารครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก คนแรกของทัพไทยครับ จากการแข่งขันยกน้ำหนัก รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมครับ ตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเธอครับ
บ้านแม่กับพ่อที่เสียไปค่ะ ก็วันแรกที่ ก่อนจะมาเก็บตัวที่นี่ก็พ่อไม่ให้มา แต่ว่า พ่อต้องยอมเพราะว่าหนูก็พูดว่าอนาคตของลูกอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ พ่อไม่เคยดูหนูแข่งเคยดูแค่แมตช์เดียว แล้วพ่อจะตามหนูดู ตามทีวีทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เสียใจที่ครั้งนี้พ่อไม่ได้มาดูด้วย ไม่ได้แบบ คอยแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ได้เลยได้พ่อเลยถ้าพ่ออยู่ ถ้าพ่อดูอยู่
ก็ถ้าตอนนี้นะพอดูอยู่นะลูกทำได้แล้วนะ ลูกทำให้พ่อแม่มีความสุขได้แล้วนะขอบคุณ คนไทยทางประเทศขอบคุณ คนจังหวัดชุมพรขอบคุณ คือคนในอำเภอสวีที่คอยสนับสนุนน้องแนนตลอด ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านขอบคุณที่คอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจให้มาจนแนนมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณ สถาบันขอบคุณ สถาบันการพละที่คอยดูแลโรงเรียนกีฬาที่คอยต้อนแนนมากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ ถ้าไม่ผ่านทุกๆฐานทุกๆคนทุกๆโรงเรียนที่แนนผ่านมาก็คงจะไม่ถึงจุดนี้ขอบคุณค่ะ
นะครับเพิ่มเงินรางวัลที่เราได้มาถึงสองล้านเนี่ยเรามองว่าเราจะวางอะไรได้
ก็ตรงนี้เหรอคะตรงนี้ ตอนนี้เงินยังไม่สำคัญเท่าไหร่อยากจะรับข้าราชการมากกว่าค่ะอยากข้าราชการอยากให้คนในครอบครัวสบายค่ะ
เงินราชการนี่อยาก สังกัดเลยหรือว่ายังไงบ้างราชการ
ก็สังกัดหน่วยไหนก็ได้ค่ะอยากให้เข้าข้าราชการติดข้าราชการก็ถือว่า ไปอีกขั้นหนึ่งได้แล้วค่ะ
การได้เหรียญทองนั้นร่วมกันนะตอนนี้ตอนนี้เราจะ
ก็ยังเป็นหนูเหมือนเดิมค่ะยังเป็นแนนคนเดิมเป็นคนธรรมดาทั่วไปเหมือนเดิมแต่ว่าที่ดีคือ ทำให้ ทุกคนในประเทศไทยมีความภาคภูมิใจหนูดีใจที่ทำให้ทุกคน ทั้งประเทศมีความสุขได้ค่ะทำให้ทุกคนยิ้มได้แล้ว สิ่งที่ฝันที่สุดคือสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยในรุ่น สี่สิบแปด ได้หนูถือว่า หนูดีใจมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ ฝันมากจริงๆค่ะ ถามว่าซ้อมซ้อมหนักมากหนูเล่นมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีเก็บ ตัวทีมชาติมาเจ็ดปี ถามว่าได้กลับบ้านไหม ได้กลับนับได้น้อยมากค่ะไม่ถึงสิบครั้งแล้วก็ ข้อเสียก็ไปได้แค่แป๊บเดียวกลับมาอะไรเงี้ยคือ นานมากฝึกซ้อมเราทุ่มใจทุ่มเททุกอย่างกำลังกายกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนค่ะ ก็วันแม่นี้ก็อยากจะฝากถึงแม่หนูด้วยนะคะแม่สาวก็ขอบคุณที่คอยเลี้ยงดูมาตลอดคอยให้คำแนะนำคอยอยู่ข้างๆในวันที่ไม่มีพ่อคอยทำให้แบบ เรารู้สึกเข้มแข็งทั้งๆที่เราไม่มีพ่อก็ได้เราอยู่ได้ขอบคุณแม่ที่แบบอยู่ข้างๆมาตลอด ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็น สวัสดีครับคุณโสพลครับ
สวัสดีครับ คุณอาชิพงศ์ครับ
และคู่นี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ หลังจากคว้าเหรียญทองครับแล้วก็ขึ้นไปรับเหรียญของน้องแนนโสภิตา ธนสารครับก็ คุณพ่อครับเพิ่งจะ ตอนนี้คุณพ่อเสียไปแล้วครับของน้องแนนนะครับก็เหลือเพียงแค่คุณแม่เธอเลยหลั่งน้ำตาออกมาครับเพราะว่า
อืม
คุณพ่อไม่อยู่ในเธอที่ในวันที่เธอประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ครับ ครับ คุณรัชนิพงศ์เหรียญเหรียญทองเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญทองที่เกินความคาดหมายไหมครับ
ครับผม ก็ถือว่าเกินความคาดหมายอยู่พอสมควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักกีฬาจากจีนอยู่คนหนึ่งครับที่มีชื่อลงแข่งครับแต่ว่ามีการถอดชื่อออกไปครับทำให้น้องแนนเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองเหรียญนี้ได้สำเร็จนะครับ
อ่าเอาละครับ
ค่ะ
โอเค
ขณะที่นักกีฬาคนอื่นๆที่เป็นคู่แข่งของเธอจากญี่ปุ่นหรือว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยก็ ทำสถิติได้ไม่ดีพอครับทำให้น้องแนนเนี่ยคว้าเหรียญรางวัลได้แต่ว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรทีเดียวครับ
ค่ะคุณ
อ่าขอบคุณมาก
ค่ะ